ยาช่วยช่วยได้เยอะเลยเยอะจริงนะครับ
หมอที่เป็นขอเบอร์หมอ
ประชาชนข้อสองคือรณเดินรณรงค์สร้างกระแสนะครับให้ประชาชน
ในการดำเนินงานปกป้องประชาชนให้พ้นจากพิษของบุหรี่
สนับสนุนจากสื่อมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่บัดนี้ได้เวลาอันสม
ขอขอบพระคุณนะคะชูบุหรี่ขึ้นนะคะชูบุหรี่ขึ้น
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
ชูบุหรี่ขึ้นเหนือศีรษะนะคะถ้าดิฉันนับหนึ่งสองสามแล้วพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวสักครู่ค่ะเดี๋ยวสักครู่เมืองใจนะคะจะไม่มีบุหรี่ในเขตโรงพยาบาลสระบุรีของเราณวันนี้เป็นต้นไปนะ
ชุมชนชุมชนขยับ
แล้วอ่ะมีไหม
ประจำมี
ที่ตอนนี้มีคนอดอยู่ มีวิธียังไงหมอทำยังไงหรือว่าคุย
มารู้จักก็เรียกป้าแล้วอ่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ป้าแฮช่วยบอกนิดนึงว่าบุหรี่มีพิษมีผลยังไงคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็รณรงค์กันเรื่องการสูบบุหรี่นะคะงดเด็ดขาดค่ะเอ่อไม่พ้นต่อหัวใจด้วย
ค่ะ ป้าแฮเนี่ย อยู่ที่เนี่ยเพราะมากนั่นป้าแฮบอกว่าร้องเพลงเพราะมากสักเพลงเอาได้ด้วยนะเอาขอเสียงปรบมือดังๆอีกนิดนึง